สวัสดีค่ะ จากเพจญอหญิงเหรียญโปรยทานนะคะ วันนี้หญิงจะมาสอนทำเหรียญโปรยทานมะเขือค่ะ แบบนี้นะคะ ก็เป็นอีกลายหนึ่งที่น่ารักมากๆเลยนะคะ อุปกรณ์ของเราก็จะมี ริบบิ้นเบอร์สองนะคะจำนวนสี่เส้น ความยาวเส้นละยี่สิบเจ็ดนิ้ว มือใหม่ก็อาจจะเผื่อริบบิ้นไปเป็น ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า นิ้วก่อนนะคะ แล้วก็เหรียญค่ะ มีขั้วมะเขือ อันนี้ใช้ทำ ขั้วมังคุดด้วยก็ได้นะคะ แล้วก็มีหลอดหญิงใช้ขนาด สามจุดห้า มิลนะคะ ตัด อุ๊ย ร่วง ตัดความยาวให้เหลือ สองจุดห้า นิ้วหรือถึง สาม นิ้วนะคะ แล้วก็มีไม้ปลายแหลมไว้ ไว้เสียบนำทางก่อนที่เราจะเสียบหลอดนะคะ มีกรรไกรแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือปืนกาวนะคะ ไว้ติดขั้ว มาเริ่มกันเลยค่ะ พับครึ่งนะคะ แล้วก็ ขึ้นฐานสี่เลยค่ะ โดยเอาเส้นที่สองคล้องเส้นที่หนึ่งนะคะ เส้นที่สาม คล้องเส้นที่สอง เส้นที่สี่ สอดเข้าไปในเส้นที่หนึ่งแบบนี้ค่ะ กางริบบิ้นออกแล้วก็เอาเส้นที่สามออกมานะคะ ดึงให้กระชับค่ะ ทีนี้ก็ขัดให้เป็นฐานแปดนะคะ มันมีสองเส้นเนาะ เอาเส้นบนนะคะ พาดเฉียงไป ด้านขวามือนะคะ ตามเข็มนาฬิกาแบบนี้ เส้นบนของแต่ละเส้นนะคะ เส้นสุดท้าย สอดล็อกริบบิ้นค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ทีนี้ให้เราหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งขึ้นมาค่ะ หยิบเส้นที่สองขึ้นมาทับ หยิบเส้นที่สามขึ้นมาทับ หยิบเส้นที่สี่ขึ้นมาทับเส้นที่สามนะคะ หยิบเส้นที่ห้าขึ้นมาทับเส้นที่สี่ค่ะ เราก็จะมีริบบิ้นอยู่บนมือซ้ายของเราห้าเส้นนะคะ วางเส้นข้างล่างพาดลงค่ะ แล้วหยิบเส้นที่หกขึ้นมาทับ วางเส้นข้างล่างพาดลงนะคะ หยิบเส้นที่เจ็ดขึ้นมาทับ วางเส้นข้างล่างพาดลงค่ะ หยิบเส้นที่แปดขึ้นมาทับ ทีนี้ วางเส้นข้างล่างพาดลงแบบนี้นะคะ เราจะเหลือริบบิ้นอยู่บนมือซ้ายของเราสี่เส้นแล้ว ก็เอาเส้นข้างล่างสุดนะคะ สอดเข้าไปตรงช่องนี้ก็ไปออกช่องแรก สอดเข้าไปเส้นแรกออกช่องแรกนะคะ ริบบิ้นเส้นล่างสุดบนมือซ้ายของเรานะคะ สอดเข้าไปที่ช่องเดียวกันกับเมื่อกี้ค่ะ แต่บังคับให้ไปออกในช่องถัดไปนะคะ เส้นล่างสุดในมืออีกนะคะ สอดเข้าไปที่ช่องเดิมค่ะ ช่องเดียวกัน บังคับให้ออกในช่องถัดไปอีกนะคะ นี่ แล้วก็ เส้นสุดท้าย สอดเข้าไปที่ช่องเดียวกันค่ะ บังคับให้ออกในช่องถัดไป ดึงให้กระชับนะคะ มันจะยังหลวมๆหน่อยนะคะ มันจะเริ่มแน่นในขั้นตอนถัดไปเรื่อยๆ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ มันจะมีริบบิ้นออกมา ทุกช่องนะคะ ช่องละหนึ่งเส้น คือถ้ามันไม่เป็นแบบนี้ ถ้ามีช่องไหนออกสองเส้น หรือว่าช่องไหนไม่มีริบบิ้นออกแสดงว่าเราสอดผิดนะคะ ทีนี้ก็ ใส่เหรียญค่ะ ประมาณนี้นะคะ ก็พลิกกลับด้านมาค่ะ แบบนี้ให้เราหยิบริบบิ้นเส้นใดเส้นหนึ่งขึ้นมานะคะ แล้ววางพาดไปด้านซ้ายมือหรือตามเข็มนาฬิกาสี่เส้น หยิบเส้นนี้นะคะ ก็นับหนึ่ง สอง สาม สี่ วางค่ะ แล้วก็หยิบเส้นข้างหน้านะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ วางค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ วางนะคะ อันนี้ก็จะวาง ในเส้นนี้เลย ทีนี้ก็จะเหลือริบบิ้นอยู่สี่เส้นนะคะ ที่ยังไม่ได้วางพาดไป แล้วก็เส้นนี้จะเป็นเส้นที่เราวางพาดไปล่าสุดนะคะ ก็ให้หยิบริบบิ้นเส้นนี้ค่ะ สอดเข้าไป ตรงนี้นะคะ ไปออกในช่องแรกแบบนี้เลย เส้นนี้นะคะ สอดเข้าไปที่ช่องเดิมค่ะ แต่ว่าเราจะบังคับให้ออกในช่องถัดไปนะคะ แบบนี้ ต่อมาก็คือเส้นนี้ค่ะ สอดเข้าไปที่ช่องเดิมนะคะ ช่องเดียวกัน บังคับให้ออกในช่องถัดไปค่ะ นี่นะคะ ต่อมาเส้นสุดท้ายค่ะ สอดเข้าไปที่ช่องเดิมนะคะ ก็บังคับให้ออกในช่องถัดไปอีกทีหนึ่งค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เป็นรูปวงรีหน่อยนะคะ ก็ดึงให้กระชับนิดนึงค่ะ จะได้แบบนี้นะคะ ทีนี้ ให้เราหยิบริบบิ้นเส้นใดเส้นหนึ่งขึ้นมานะคะ แล้วก็สอดโค้งปลายลงแบบนี้ค่ะ สอดลงเส้นที่สามนะคะ แบบนี้นะคะ นับเราหยิบเส้นนี้ นับหนึ่ง สอง สาม สอด มันจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ เราหยิบเส้นนี้เนาะ เรานับหนึ่ง สอง สาม สอดลงไปตรงนี้นะคะ ยังไม่ต้องดึงแน่นนะคะ ดึงหลวมๆไว้ก่อนเพื่อที่เราจะมองเห็นช่องถัดไปเรื่อยๆ ทีนี้ก็เส้นถัดมาแบบนี้ เราก็นับหนึ่ง สอง สาม ก็สอด มันก็จะเป็นแบบเราหยิบเส้นข้างหลังไปเรื่อยๆนะคะ ไปสอดลงในช่องข้างหน้าไปเรื่อยๆ ทีละช่อง ทีละช่องแบบนี้นะคะอันนี้เพื่อนๆอาจจะงงหน่อยนะคะ ตอนหัดทำแรกๆเส้นสุดท้ายแล้วค่ะ นี่นะคะ เป็นเส้นนี้เนาะ เราก็นับหนึ่ง สอง สาม ก็จะออกในช่องนี้ ดึงให้กระชับนะคะ ขั้นตอนนี้จะเริ่มแน่นขึ้นมาแล้วนะคะ ค่อยๆดึงไปทีละเส้นนะคะ เดี๋ยวริบบิ้นยับ นี่ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ พลิกกลับมาค่ะ ทีนี้เราจะมาสอดเก็บตามลายของริบบิ้นเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ ดึงให้กระชับอีกนิดนึงนะคะ ถ้าเราดึงแรงมุมมุมตรงนี้เขาจะยับนะคะ เอาให้พอดีแล้วก็ตัดริบบิ้นส่วนเกินทิ้งเลยค่ะ แล้วทีนี้ จะเป็นการเสียบ ก้านเสียบใบนะคะ ให้เรามาเสียบก้านที่ ด้านด้านที่มันมันจะมีสองด้านแบบนี้นะคะ ให้เราเสียบตรงด้านที่มันแหลมกว่านะคะ นี่ เป็นแบบนี้เนาะ ให้เราเสียบด้านนี้ ใช้ไม้ปลายแหลมของเรานำทางก่อนนะคะ จะได้เสียบหลอดง่ายๆ แล้วก็ หลอดตัดด้านหนึ่งให้แหลมนะคะ นี่ค่ะ ก็จะมาโผล่ตรงนี้ แล้วก็ ถ้าตัดขนาดสองนิ้วครึ่งนะคะ เราก็เสียบแค่นี้ ก็จะเหลือ เหลือก้านข้างบนประมาณนี้ คือเราก็จะไม่ต้องตัดหลอดออกนะคะ มันจะไม่เกินออกมา แต่ถ้าเราตัดสามนิ้วนะคะ มันอาจจะเกินออกมา แต่เราเลือกได้ว่าจะตัดด้านล่าง ด้านล่างออกหรือว่าตัดด้านบนนะคะ ทีนี้ก็ใช้ปืนกาวค่ะ เอาปืนกาวยิงรอบๆตรงนี้นะคะ ติดหลอดไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ใบมันจะมีด้านคว่ำกับหงายนะคะ มันจะเป็นแบบนี้ ให้เราเอาด้านคว่ำลงนะคะ นี่ถ้าหงายจะเป็นแบบนี้ ให้เราเอาด้านคว่ำลง นี่ค่ะ ก็จะลงมาพอดีแบบนี้เลย เสร็จแล้วนะคะ นี่ มะเขือของเรา เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ ไม่ยากเลยเนาะ ลองฝึกทำกันดูนะคะ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็คอมเมนต์มาถามได้เลยค่ะ หรือว่าเพื่อนๆอยากให้หญิงทำลายไหนนะคะ ก็คอมเมนต์มาบอกได้เลยเหมือนกันนะคะ แล้วก็สุดท้ายอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้หญิงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ